บ้านทุ่งบันเทิง ช่องบ้านทุ่งบันเทิงพี่โอชวนเมาส์ครับ เอ่อตอนนี้ ตอนเย็นแล้วครับกำลังกลับบ้าน ก็อยู่แถว ถนนเพลินจิตนะครับ <coughs> การจราจรก็ไม่ได้ติดขัดอะไร แถวสุขุมวิทตอนนี้รถก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้คับคั่งอะไรมากมาย ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้าน เอฟ ซี ทุกๆท่านผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ กลับบ้านโดยปลอดภัยทุกคน พอกลับบ้านแล้วก็เปิดช่องผมดูบ้างนะครับกดดูกดติดตามด้วย กดดูนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ กดฟังก็จะมีธรรมะสอดแทรกกับ ความบันเทิงทั่วไปนะครับ บางทีก็อาจจะรีมิก อะไรก็แล้วแต่ นำความบันเทิงมาให้ทุกๆท่าน ที่เป็น เอฟ ซี มีความบันเทิงกันแล้วก็สอดแทรกธรรมะ <coughs> คาถา ทั่วๆไปนะครับ ก็จะพยายามจะหาเกจิดังๆมาลงให้ ทุกท่านดูแล้วก็พระคาถาทั้งหลาย ใครสวดตามใครท่องตามก็ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับผม บรรยากาศก็ คนก็เดินกำลังกลับบ้านกันนะครับผมเย็นแล้วเลิกงานกันเยอะแยะ คิวเฮาส์ ฝรั่งก็มีนะครับ อินตราเดีย นี่ก็ <coughs> ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกัน ท่านใดที่กำลังกลับบ้านอยู่เดินทางกลับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ตอนนี้กำลังขึ้น บันไดแล้วนะครับ สถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตนะครับผม ก็มาส่งทุกๆท่าน กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ฝากกดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับบ้านทุ่งบันเทิงพี่โอชวนเมาส์ นี่ก็เป็นบรรยากาศแถว ถนนสุขุมวิทนะครับ <coughs> กำลังเดินทางกลับบ้าน <coughs> อันนี้โรงแรม โนโวเทลครับผม สุขุมวิทซอยสอง อ่าบรรยากาศน้ำพุฝรั่งก็นั่งกินเบียร์กันเยอะแยะไปหมด <coughs> <coughs> ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดติดตามบ้านทุ่งบันเทิงวงเล็บพี่โอชวนเมาส์นะครับผม อันนี้โรงแรมโนโวเทลนะครับ มีน้ำพุสวยๆอยู่ข้างล่าง
Line.
แล้วก็นี่เป็นศูนย์อาหารของโรงแรมโนโวเทลเขานะครับ <coughs> ก็ยังไง ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ใครที่เดินทางกลับบ้านอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับ ให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับผม บ้านทุ่งบันเทิง วงเล็บพี่โอชวนเมาส์นะครับ อันนี้ตรงสุขุมวิทนะครับผม สุขุมวิทซอยสองเพลินจิตนะครับ อ่ารถก็สุขุมวิทตอนนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้ติดคึกคักเหมือนเมื่อก่อน อ่าบรรยากาศก็โอเค ฝนไม่ตก <coughs> ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัย ผมก็จะพยายามทำช่องของผมให้ดีที่สุด ก็มาเอาบรรยากาศแถวนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็เปิดดูผมนะครับ ช็อตอาจจะทำช็อตออกมาเรื่อยๆ สอดแทรกธรรมะ สอดแทรกความบันเทิงทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขนะครับ ผมเองต้องขอขอบคุณมากครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี กดฟังธรรมะของผม ขอให้ท่านทุกท่านรวยๆนะฮะ ปังๆ พบเจอแต่ความสุขความเจริญ การงานเจริญรุ่งเรือง โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทุกท่านครับ บ๊ายบายครับ ลาก่อนนะครับ โชคดีนะครับ อ่า สู้ๆนะครับทุกคน เงินดิจิตอลทุกคนต้องได้นะครับ สุดยอดครับ ปังๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ